รายได้จากการทำสวนครับ สวนผักหวานป่าหนึ่งไร่ ช่วงที่รอผักหวานป่าเฮากะนี่ครับ มีรายได้จากต้นมะขามเทศครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
ครับวันนี้มาสวนคือเก่าครับ สาวเขียวเพิ่นมาเฮ็ดหยังดอกเนี่ย วันนี้มาเฮ็ดหยังครับ
มื้อนี้มามาตอก มาตอกหลักผูกต้นขึ้นคือเก่าจ้าพี่น้อง นักใบ
ครับอายุหนึ่งปี อายุหนึ่งปีแล้วก็ ได้ค้ำไว้ครับ
พ่อจะนักใบจ้าพี่น้อง
แม่นหนักใบ ต่อค้ำไว้แล้วก็มัด ครับตัวนี้ก็งามครับ เมื่อนี้เอาหญ้าบ่ได้เนาะฝนตกเมื่อคืน
แม่นจ้าเพื่อนฝนแห้งครับ
ฝนแห้งแล้วมันเละครับ มันเอาหญ้าบ่ดีครับ
ต้องให้ดินมันกล้ามก่อน
แม่นครับเมื่อนี้ก็เลยใส่วิธีการ ตอกหลักครับแล้วก็มัด เมื่อนี้บ่ได้พ่วนดินพ่วนดินยากครับดินมันเปียกฝนตกแห้งเมื่อคืน
ไป ทางนั้นหลานสิไปทางนั้น
ตอกดักไว้ครับ ตอกแล้วก็มัด ครับก็มีต้นงามบ่งามเด้อครับพี่น้องต้นใดงามก็ไปเร็วก่อนครับ ต้นใดบ่งามก็รอ นี่ครับพี่น้องครับ ต้นนี้ก็โอเคครับนี่สวย ครับก็สิได้ค้ำแล้วก็มัดไว้เบิดแล้วครับพี่น้อง แม่นเบิดเลยครับเนี่ย นี่ครับต้นใหญ่จนล่มเลยครับ ถ้าเราปล่อยไปมันก็จะบ่มีกิ่งครับนี่ก็คือเราก็ค้ำไว้ครับ นี่ครับตอกเลย เนี่ยค้ำจังซี่ก็ได้นี่เอาจังซี่นี่ฟังนี่ฟังทั้งข่อยนี่เออ นั่นละ ตอกแล้วก็มัดไว้ครับให้มันเป็นวิธีโค้งจักหน่อยพี่น้อง อ่าโอเคมัดไว้ ครับ เป็นเชือกฟางก็ได้ครับมัด ดูแลยากบ่สาวเขียว
ก็บ่ยากบ่ง่ายจ้าพี่น้อง ก็จะเฮ็ดได้
แต่มันต้องใส่เวลาเนาะ
แม่นจ้า
ใส่เวลาอดทนพี่น้องเอ้ยปลูกผักหวานบ่แม่นบ่แม่นผักบุ้งครับปลูกแล้วเดือนสองเดือนได้กินนะครับ อันนี้ใส่ระยะเวลาเป็นปีครับ ปีแรกอาจจะบ่ใหญ่ปีสองอาจจะบ่ใหญ่รอบปีสามปีสี่นะครับบางต้นเนาะครับเนาะ อ่านี่ครับตัวนี้ก็งามพี่น้องเอ้ย นี่ครับเอามัดนี่ นี่ครับงามพี่น้องเอ้ย งามหลายจนล่ม นี่ครับตัวนี้ก็ล่ม
ตามจริงปลูกประมาณสามคืบก็เด็ดเลยได้อนี่จ้าพี่น้อง
แม่นครับ มันใหญ่ขึ้นมาเฮากระเด็ด
แม่น
อันนี้บ่าวโชคปล่อยให้มันขาวไปเลยครับเดี๋ยวค่อยเด็ดครับแบบนี้ก็ได้ครับมัดไว้เท่ากับนี่ครับเด็ดเลยเดี๋ยวเกิดใหม่นะครับเกิดตามลำต้นนะครับ อันนี้คือกันครับเนี่ย นี่เอามองนี่นี่มัดมองนี่ อ่านะครับประมาณนี้เด้อพี่น้อง บ่มีผิดบ่มีถือหรอกครับเกษตรพี่น้องเฮ็ดไปครับ อันไหนเฮาคิดว่ามันเฮ็ดแล้วมันดีมันโอเคก็เฮ็ดไปครับ ศึกษาเรียนรู้กันไปอ่าต้นนี้เป็นยังไงสาวเขียวนี่ อันนี้ก็งามคือกันครับนี่ล่ม นี่ครับล่ม งามจนล่มครับ ครับนี่ก็เป็นแถวที่สี่ครับ ก็จะเฮ็ดไล่มาเรื่อยๆครับผม เฮ็ดไล่มาเรื่อยๆแล้วก็ทยอยเอาสะเลียนออกครับ สะเลียนที่บ่าวโชค บังแดดครับก็เริ่มเอาออกแล้วครับบัดนี้ แถวที่สี่ ครับ ครับตัวนี้บ่าวโชคก็ตอนกิ่งครับ มะขามเทศ ครับกิ่งเงาๆครับ กิ่งเจ็ดสิบแปดสิบเส้นเลยครับผมก็กิ่งละห้าสิบบาทเนาะครับ สำหรับกิ่งมะขามเทศ ครับเป็นรายได้อีกทางหนึ่งตอนนี้ก็หาเวลาตอนเพิ่มอยู่ครับ ตอนบ่ทันได้เบิดสวนอยู่ครับมีอยู่สี่สิบต้นครับเพิ่งตอนไป ประมาณยี่สิบต้นครับ เหลืออีกเป็นครึ่งครับพี่น้องพาชมสวนครับสวนบ่อโชค เป็นสวนผักหวานป่าครับช่วงนี้ก็มีรายได้จากต้นมะขามเทศรายได้จากการทำสวนครับ สวนผักหวานป่าหนึ่งไร่ ช่วงที่รอผักหวานป่าเฮากะนี่ครับมีรายได้จาก ต้นมะขามเทศครับ ขายฟักแล้วก็ช่วงนี้ก็ตอนกิ่ง คิดว่าผิดครับที่เลือกมะขามเทศครับถ้าเลือกไม่ชนิดอื่นยกตัวอย่างกับตะขบนะครับ ก็อาจจะบ่มีรายได้นะครับต้องรอรายได้จากผักหวานป่า ซึ่งก็ ต้องใช้เวลาพี่น้องใช้เวลานานมาก ก็อาจจะเป็นสองสามปีครับผักหวานป่าบางครั้งก็สี่ปี ครับลาไปก่อนครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับสาวเขียวมันก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับงานเพิ่น บ่าวโชคก็จะไปแพ็คไผ่ส่งครับแล้วก็มีปลาแห้งปลาส้มครับผม สิได้เข้าตลาดอีกครับมื้อนี้ ถ้ามัดแล้วก็เด็ดเลยก็ได้สาวเขียวนี่อืม นี่จะได้แตกไหม ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง